เขาหลังจากเธอมีเรื่องมีราวจนกระทั่งเขาด่าเป็นปืนกลชุดใหญ่ใส่เข้ามาใน ไอ จี แล้วนัดเขาเป็นยังไงนั่งเฉยหัวเราะหรือไงคะ
เขาก็เขาก็เขียนกลับให้อะนะคะ
อื
คือผิงก็แบบว่า คือด้วยความที่ผิงโมโหผิงก็แบบเธอ
ม
ถ้าฉันไม่คบเธอเนี่ย ฉันก็จะไม่เจออะไรแบบนี้ หมายถึงว่าผิงก็เหวี่ยงอะว่าแบบ
อ๋อเธอไปอืม
ว่าแบบ โอ๊ยแบบหาเหาใส่หัวผิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ว่าว่าหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดเขาก็เลยแบบเขาก็ส่ง
เขารู้สึกตัวเหมือนกันใช่ไหมคะ
คอมเมนต์ เขาก็แบบเขาก็เหมือนเป็นกำลังใจให้คือแบบ เออเขาก็เขาก็ดีนะ เอาจริงก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาแบบ เออ เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแบบส่งไปอย่างนั้น
อืมก็เขาด่าเออภาษาเดียวกับระดับทางนั้นหรือเปล่า
ไม่ค่ะ เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษพูดดีๆ
ภาษาอังกฤษ
ใช่แล้วก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าเออผิงจำไม่ได้หรอกประมาณว่าแบบ เออขอโทษ for the past อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เดี๋ยวนะคะ เดียนว่าเดียนมีนะคะ
ก็เหมือน
อันนั้นอันนี้อันนี้ของใครผิงบลายนี่ใครคะ
พิงเบจของพิงค่ะ
อันนี้ของเธอใช่ไหมคะแล้วของของของอ๋อนี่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 ใช่ไหมคะ
นัดกันทัวริงใช่ค่ะ
อันนี้ของอันนี้ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
I love you ค่ะ What you said are true. I'm sorry about the past นะ but you are my present and future now ค่ะเดียนสายตาดีมากนะคะอ่านแทบจะไม่ค่อยเห็น เดียนไม่อยากบอกว่าเดียนมีอายุนะคะแต่เครื่องพิมพ์ปรินเตอร์บริษัท rs ไม่ดีมากเลยนะคะเดียนอ่านเสร็จแล้วดูไม่ค่อยรู้เรื่องก็สรุปแล้วเขาก็พยายามออกตัวแล้วก็แบบประมาณว่าไม่อยากให้เราเสียใจมาก compromise กับเราว่า keep cool นะ darling อะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกอะไรที่ทำให้เราสะใจเลยเนาะผิง
ประมาณนั้น เราไม่ได้ต้องการความสะใจนะคะจริงๆก็แค่แบบคือหลังจากวันนั้นพอตื่นมาผิงก็แบบยังพูดกับนัทอยู่เลยว่าถ้าเธอไม่ปลุกฉันตอนเวลานั้นเนี่ยฉันไอ้นี่จะไม่เกิดขึ้นเลยคือผิงจะไม่ส่งอะไรกลับไปเลย
อืม
เพราะแบบจะไม่เหวี่ยงจะไม่แบบหงุดหงิดที่ต้องแบบตื่นขึ้นมากลางดึกผิงก็แอบผิงก็ว่านัทไปเหมือนกันว่าเธอจะมาปลุกฉันตอนนั้นทำไมทำไมไม่รอให้เช้าแล้วค่อยโทรมาเล่าให้ฟังฉันก็จะไม่เกิดสิ่งนี้
อืม ก็คงไม่อยากให้เธอเช้ามาอารมณ์เสีย breakfast กระเด็นละมั้งคะก็เลยเอาสกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยนะเออเป็นผู้ชายที่ตีสองก็ยังไม่นอนนี่ยังนั่งอ่านไอจีหน้าจับตบเหมือนกันนะว้ายตายแล้วโอ้ขอโทษนะคะผิงอกฉันกันเองกับเธอไปนิดนึงนะคะ
จริงหนูก็อยากจับมันตบค่ะที่ไม่นอนแล้วมันจะทำอย่างนี้
เธอเคยมีปากมีเสียงถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกับพ่อนัทของเธอหรือเปล่า
ไม่นะคะ
นี่เป็นเรื่องรุนแรงที่สุดใช่ไหมตั้งแต่คบกันมาในเรื่องนี้
คือนัด โอ้ยแต่นี่แต่เรื่องเนี้ยเราไม่เคยทะเลาะกันเรื่องนี้นะคะเราจะทะเลาะกันเรื่องอื่นมากกว่า <laughs> เรื่องกินกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนัดคุณนัดเขาจะแบบเรื่องกินเรื่องใหญ่มาก
อืม เหรอคะ เออความจริงนัทอะเขาก็เป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษเสร็จแล้วในขณะเดียวกันเขาต้องมายุ่งกับเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งงองงแงงของผู้หญิงหลายคนก็เรามองว่าเป็นสุภาพบุรุษอะไรอ่ะวุ่นวายกับเรื่องจุกจี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ผู้ชายสมัยนี้ you will be surprised ว่าแบบชอบขี้เมากันมากผู้ชายสมัยนี้ผิงมีเพื่อนผู้ชายเยอะนะผิงเห็นบ้าง gossip กันแบบ สุดพลัง
อืม เอ่ออันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหน่อยสิคะจริงๆอ่ะแล้วเธอไปเลือกคบกับนัทเขานัทเขาก็อยู่เป็นคนในวงการพอสมควรเธอก็เป็นคนมีชื่อเสียงทั้งคู่อะเวลามาเจอกันเสร็จทำอะไรนิดหนึ่งก็เป็นข่าวทำอะไรนิดหนึ่งก็เป็นเป้าสายตาทำไมเธอไม่ระมัดระวังตัวยะ
จริงๆ เวลาผิงคบใครสังเกตได้เลยว่าจะลง Instagram แบบเปิดเผย สมมติใครถามว่าเป็นแฟนกันเหรอคบกันอยู่เหรอ ก็จะแบบก็จะเปิดเผย เพราะว่ามันเป็นการให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งนะคะพูดถึงสมมติคนเป็นแฟนกันแล้วเหมือนดาราทั่วไปที่ที่โดนถามว่าเป็นแฟนคนนี้อยู่เหรอบอกเปล่าค่ะก็เป็นก็สนิทกันดูดูกันอยู่
อืม
มันก็แบบหนึ่งก็คือการตอแหลโกหกสังคม
อืม
แล้วก็แล้วก็เหมือนไม่ให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะงงว่าทำไมฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเธอไม่ไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนฉันหรืออะไรเงี้ย
เออ
มันก็ ผิงก็ให้เกียรติแฟนตัวเองโดยการแบบว่าเออนี่คือแฟนฉันไปไหนมาไหนด้วยกันจะได้ไม่ต้องแอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออการที่เธอเป็นคนตรงเป็นคนจริงใจเธอคบกับใครเธอก็บอกใช่ฉันคบคนนี้คนนี้กำลังเป็น่แฟนฉันหลายคนเขาก็เลยมองสรุปเธอก็ประกาศคบซะไม่รู้กี่คนแล้วในชีวิตที่ผ่านมาตอนเนี้ยเขาก็จะมองว่าเธอแฟนเยอะอะสิผิง
ใช อ่าทำไงได้อะค่ะผู้ชายก็สวยอะ <laughs> คนจีบเยอะ
โอ้ยตายแล้วเราทำไงได้ก็ผิงอ่ะก็สวยอะค่ะโอเคนะ
ก็สวยว่าคนจีบเยอะแล้วคือ
เออจะให้ทำยังไงเนาะ
แล้วก็คือเวลาเลิกเนี่ยคือคนเนี่ยชอบมาพูดว่าโอ๊ยแบบก็เป็นซะอย่างเงี้ยผู้ชายเลยทิ้งขอโทษนะคะเป็นคนแบบว่าบอกเลิกผู้ชายตลอดนะคะไม่เคยไม่เคยโดนใครบอกเลิกนะคะ
ไม่ เออไม่เคยโดนใครเหวี่ยงนะคะเดียนเป็นฝ่ายเหวี่ยงเอง
เป็นคนเป็นคนไปก่อนตลอดค่ะเป็นคนแบบบายบาย
ค่ะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด